สวัสดีครับทุกคน เราอยู่ในแมพ Fisch เย้ วันนี้เราจะมาเปิดประตูทั้ง 4 กัน เพื่อจะได้ไปต่อ Kraken ยักษ์ในตำนาน ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้บอกว่าเพื่อนคนที่จะมาช่วยผมคนนั้นน่ะ ก็คือ GD นั่นเอง เย้ GD พาไปเลย ประตูแรกของเราอ่ะต้องใช้สองคน ผมก็เลยชวน GD มา เพราะ GD ก็อยากได้เบ็ดเหมือนกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหตกใจนึกว่า GD ลอยฟ้า ผมต้องมาหาปุ่ม ปุ่ม ปุ่ม แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะยากหรือง่ายนะ GD เฮ้ย ผมว่ามันยากมากอะ ผมคิดว่ามันน่าจะ เอ๊ะ เจอละ ปุ่มแรก ปุ่มที่สอง ปุ่มที่สาม ปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สอง ปุ่มที่สาม ไม่นะ GD GD ปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สอง ปุ่มที่สาม เย้ เย้ ประตูเปิดแล้ว เปิดแล้ว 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 ผมเปิดแล้ว เย้ จีดีมาเร็ว เฮ้ย อะไรเนี่ย ตรงนี้มันคืออะไรกันเนี่ย จีดีมาเร็ว
อ่านก่อน
มันคืออะไรหรอ
อ่านว่าอะไรอ่านสิอ่านว่าอะไร God of อะไร God Death of อะไร
Goddess of War
God Death of War คิดเป็นอันไหนคิดจะเป็นอันไหน
Goddess of War เหรอ
อันรูปควายเห็นมั้ยนะข้างนกคูกสีเขียวอ่ะ
อ๋อ อันนั้นเหรอ
เออหมุนหมุนหมุนมาให้เข็มชี้ที่นั่นหมุนหมุนกลับมาทางซ้ายกดลูกศรซ้ายไหนมันน่ะกดลูกศรซ้ายกึกหนึ่งถึงยัง
ยัง นู่นเหรอ
เนี่ยลูกศรแล้วหนูหมุนเลยมาแล้วหนูบอกให้หมุนกดอีก
ตรงนี้
พอชี้ตรงแล้วกดปุ่มตรงกลาง
กด ไหน ได้แล้วเย้
เอออ่า
สู้ๆนะจีจี ผมอุ้ยมีแบตด้วยเหรอนี่ โอ้โห ราคานี่แบบ ราคานี่หลักล้านเลยเหรอ ผมมีเงินแค่ล้านเนี่ยเอง ล้าน2 ล้านแล้วต่อไปอะไรกันนะ ดีดีได้หรือยัง ดี
เออ
เย้ ได้แล้ว หลังจากเราเปิดประตูอันเมื่อกี้แล้วเราจะไป หมุนวงล้ออันที่สองกันจีดี้นำไปเลยแต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นอะไร จีดี้จะพาไปไหนนี่ จีดี้ จีดี้พาหลงปะเนี่ยจีดี้จีดี้พาหลงเปล่าเนี่ย จีดี้เอาดีๆนะ ไม่ใช่หลงนะจีดี โอเคน่าจะถูกแล้วล่ะจีดี ฝีมือจีดีถูกอยู่แล้ว ผมว่าน่าจะได้นะทุกคน โอเคถูกแหละถูกมั้ง เราต้องจำสัญลักษณ์นี้ไว้นะคะทุกคนเพื่อเราจะได้ไปกดด้านล่างของแต่ละคนอาจจะ ไม่เหมือนกัน ผมขอจำก่อนนะผมจะใช้ความจำ อันแรก ม้วนสามเหลี่ยมอันนี้ม้วนสามเหลี่ยมทางซ้ายอันนี้ม้วนสามเหลี่ยมอันนี้ลูกกระตาอันนี้สี่เหลี่ยมด้านบนอันนี้สามเหลี่ยมด้านบนโอเค อันนี้สี่เหลี่ยมด้านขวา เอ๊ะสามเหลี่ยมด้านขวา โอเค ไปกันจีดีนำไปเลยตรงไหน ใจดีใจดี นี่ตรงนี้นี่เอง ตึ๊ด ตรงไหนนี่ จีดีตรงไหน <laughs> นำไปหน่อยผมไม่รู้ ใจดี อ๋อทางนี้นี่เอง ไอ้ได นายว่าน้ำช้ามากเลยจีดี ทางนี้เหรอ นำไปหน่อยสิตรงไหนนี่เหรอ
อืม
โอเค
นะหนูจ
อันแรก คือยังไงอะ
ำถ้าหนูกดดิหนูจะเอาไหนหนูก็กดไป
อ๋อกดโอเค
จำมันที่หนูกดด้วยนะ
1 2 3 4 5กดแล้ว
หนูวนไปกดของหนูก่อนว่ะ
โอเค
เอานะก็ต้องรอให้หนูกดของหนูหายกันเหรอวะ หนูไม่กดก่อน
ตรงนี้ผมต้องจำผมจำได้ ผม กดเรียงเลยอะเรียงแบบด้านบนเลยอะ
อืม อืม
นี่ตรงนี้ทุกคนไปที่เดิมกัน ที่เดิม
อืม ดูได้นะ
นี่ไงผมกดเรียง ถูก
ถูกป่ะ
สั่น สั่นสั่นแล้วสั่น
กดด้านหน้าบ้างดิ กดเรียงเลยนะ
เดี๋ยวเรารอ GD ก่อนนะคะ GD กดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน GD นำไปเลย เราต้องไปเจอกับวงล้อเมื่อกี้อีกแล้ว วงล้อที่ผมก็ ลองเดามั่วๆไปก็ถูกเฉย ตรงไหน GD นี่ไง โอ้โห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  คำใบ้คือ God of Music โอเคผมรู้ ผมเดาได้เลยอันเนี้ย ถึงผมนั่นผมก็ยังเดาได้ นี่ผมว่าอันนี้เพราะว่ามันเป็นพิน ถูกไหม ถูก เย้ เดี๋ยวเราจะไปซุ้มประตูที่3ครับทุกคนจีดีนำไปเลย
นี่
ซุ้มประตูนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน
ใส่ซุ้มโกโกวา
น่าจะเป็น ผมเคยเห็นเขาบอกว่าเป็นซุ้มโกโกวา อะไรเนี่ย
นี่ไงกระโดดไปซุ้มโกโกวา
โกโกวาโกโกวาเดี๋ยวจีดีจะรอตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นแบบเมื่อกี้เพราะว่าจีดีกดไม่ได้ครับ ผมจะไปก่อนนะ โกโกวา โอ้ที่ไหนเนี่ย
นั่นนะ
โกโกวาโกโกวา ข้างไหนอ๋อ นั่นไงโกโกวาผมเจอแล้วปึ๊บ โมคุวาคุชิพิ <laughs> ไอ้ โมคุ โมคุ โมคุวาโก เฮ้ยโกโกวาโคตรเก่งเลยอะเฮ้ยหรือว่าตรงนี้ยังไม่เริ่มไหม ตรงนี้ยังไม่เริ่ม ปึ๊บโมคุวาคือ <laughs> มีเวลาจับด้วยเหรอเนี่ย โหอย่างยากเลยโมคุวา โอ้ย ได้อีกแล้ว โอ้ โมคุวาคุชิพิสิ โมคุวาคุชิ ผมกล้ากลัวจริงๆนะ โมคุวาคุชิพิสิไม่ได้ <laughs> โมคุวาก็ โมคุวาก็ชีพี่สื่อไม่ได้ โมคุวาก็ชีพี่สื่อไม่ได้โมคุวาก็ โมคุวาก็ชีพี่สื่อไม่ได้ สวัสดีครับ โมคุวาก็ โมคุวาก็ชี มันก็ว่าโคชีพี่สุมิดะ ว้าว เขาเกรียนเด็กอะดูดิโคตรเกรียนเลย อะไรเนี่ยครับเหลือแค่นิดเดียว เขาไม่ให้ผมผ่าน ไม่มีระบบวิ่งอีกโอ้ผมตาย เมื่อกี้เกือบผ่านแล้วแท้ๆ โอ้ โอ้ย เฮ้ย เวลาหมดแล้วอ่ะ คุณ ยากจริงๆอ่ะทุกคน แล้วผมไม่ฟังผมขอโทษด้วย ผ่านเถอะผมเริ่มนั่นแล้ว เฮ้ย 12 12 12 12 12 12 ไม่เอา เราไม่เสี่ยง เอาไม่เสี่ยง 12 12 12 1 12 12 12 ได้สักที ตรงไหนเหรอ อ๋อ นี่ไง 9504 จำไว้นะ 9504